กระแสแรงจนโซเชียลพูดถึงทั้งคืนสำหรับซีรีส์จีนแนวตั้งเรื่องใหม่ ที่เป็นโปรเจกต์ร่วมทุนไทยจีน กับพล็อตสุดแหวก สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ซึ่งเปิดเผยภาพโปรโมทออกมาเพียงไม่นาน ก็ทำเอาแฟนซีรีส์จับตามองหนักมาก โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่านางเอกคือ ลิสา อลิสา แอนไฮส์ นักแสดง ศิลปินลูกครึ่งไทยอเมริกัน จากค่าย บี อี ซี Music เปิดวาร์ปสาวไทยกำลังไวรัล ลิสา อลิสา นางเอกมินิซีรีส์ไทยจีน เรื่องสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ดีกรีไม่ธรรมดา สวย เก่ง ครบเครื่อง แถมเป็นนักร้องเสียงใส เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำเอาโซเชียลฮือฮายกใหญ่ หลังจากมีการปล่อยภาพโปรโมท โปรเจกต์มินิซีรีส์ไทยจีน เรื่อง สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ที่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวไทย เดินทางข้ามภพทะลุมิติ ไปพบกับแม่ทัพหนุ่มจีน งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่น ๆ ทั้งงานภาพสุดอลังการ เสื้อผ้าหน้าผมสุดจึ้ง และความงดงามของวัฒนธรรมไทยจีน ถูกผสมผสานกันอย่างลงตัว นับเป็นซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซี ที่ใครหลายคนตั้งตารอคอย โดยเฉพาะเคมีสุดละมุนจากพระเอกสุดหล่ออย่าง จินเสวียนอู่ และนางเอกสาวชาวไทยตาคม ลิสา อลิสา วันนี้เราจะพาทุกคนทำความรู้จัก ลิสา อลิสา สาวไทยหน้าหวานตาคม รับบทนางเอกจากมินิซีรีส์ไทยจีน เรื่องสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ ประวัติลิสา อลิสา ชื่อ ลิสา อลิสา แอนไฮส์ ลูกครึ่งไทยอเมริกัน วันเกิด สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การศึกษา คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหิดล ผลงานละคร แค้น ผู้บ่าวสุดซ่ากะอีหลาขาซิ่ง เส้นทางในวงการบันเทิงของลิสา อลิสา ลิสา อลิสาเติบโตมาด้วยการมีความรักในเสียงเพลง แม้จะเป็นคนขี้อาย แต่ก็ขอสู้ทำตามความฝัน ด้วยการขอคุณแม่เรียนร้องเพลงช่วงมัธยมต้น นำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ช่วยสร้างความมั่นใจ และเข้าสู่เวทีประกวด Miss Teen Thailand ด้วยความสามารถและการไม่ยอมแพ้ ลิสา อลิสาพัฒนาตัวเอง จนได้เดบิวต์ในฐานะศิลปิน เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง Blice จากค่าย บี อี ซี Music โดยรับตำแหน่งแรปเปอร์ของวง มีเพื่อนสมาชิกอย่างแคนดี้และนีย่า ปล่อยซิงเกิลแรกก็ฮิตเกินต้าน กับเพลง Verify ติ๊กถูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวในวงการบันเทิง ที่ไม่เคยย่อท้อต่อความฝัน มุ่งมั่น และลุกขึ้นลุยกับบทบาทใหม่ๆ อยู่เสมอ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชน ซึ่งมินิซีรีส์เรื่องใหม่ที่เธอกำลังจะแสดงนี้ จะเรียกเสียงฮือฮาเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการบันเทิงแน่นอน